วิธีการแชร์แอปพลิเคชันนะครับ ที่เราติดตั้งไว้แล้วจาก Play Store บนเครื่องของเรานะครับทำอย่างไรบน Android สวัสดีครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ พอดีเจอคำถามจากเพื่อนสมาชิกขึ้นมานะครับว่า ถ้าเราติดตั้งแอปพวกนี้
Messenger
Messenger
Facebook
Facebook อันนี้เอาแอปง่ายจริงๆถ้าเกิดเป็นแอปยากๆที่ ตัวสะกดแปลกๆเนี่ยเราเองก็อย่างเช่นแอปตึ๊ดๆๆๆเนี่ย แล้วเราก็ติดตั้งมาแล้วแล้วบอกให้เพื่อนไปหาโหลดแอปชื่อตึ๊ดๆๆๆอย่างนี้อีกแต่เพื่อนบอกว่าค้นหาใน
YouTube Home ค้นหา
ปึ๊บ
หน้า Play Store
Play Store ตัวเนี้ยไม่เจอยังไงก็ไม่เจอ คือเพื่อนก็บอกว่าช่วยแชร์แอปให้หน่อยแล้วบน Android แชร์แอปยังไง ถ้าบน iPhone ก็แตะค้างไว้ใช่ไหมครับ1นิ้วแตะ3ครั้งหรือ1นิ้วแตะ2ครั้งค้างไว้ปุ๊บ เข้าไปแล้วก็เลือกที่แชร์แล้วก็เลือกไปเลย Messenger Line อะไรที่ต้องการ แต่บน Android ทำยังไงครับผมเองก็ลองมาหาดู
Line
อย่างเช่นผมต้องการแชร์ ลิงก์ Line ใน Play Store ไปให้เพื่อนก็เข้าไปที่ Play Store ค้นหา Line สิอันนั้นง่ายเพราะว่าเรารู้ว่าชื่อ Line แต่บางอันเนี่ยชื่อมันแปลกๆแล้วก็ค้นหายังไงก็ไม่เจอแต่ถ้าเราอยากจะส่งลิงก์ทำไงก็อยู่ที่ Line ครับ คุณอยู่ที่ไอคอน Line นะครับบนหน้าจอหลักของคุณเนี่ย แล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งครั้งที่2ค้างไว้ปึ๊บปึ๊บ
ทางหยุดแอปชั่วคราวปุ่ม
จะขึ้นเมนูเป็นบริบทขึ้นมานะครับผมแล้วเราก็1นิ้วปัดขวา
ข้อมูลแอปปุ่ม
หรือปัดซ้ายแต่ละเครื่องอาจจะไม่เหมือนกันนะครับหาข้อมูลแอปหรือข้อมูลแอปพลิเคชันให้เจอแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
หน้าจอหลัก1จาก3ข้อมูลแอปนำทางขึ้นปุ่ม
เขาก็จะเปิดข้อมูลแอปตัวนี้ซึ่งถ้าเราปัดไปก็จะมีให้เรา
Line อยู่ในรายการ
ชื่อ Line
เปิดปุ่ม
เปิด
ถอนการติดตั้ง
ถอนการติดตั้งซึ่งเราต้องปัดขวาไปเรื่อยๆนะครับจนไปที่เมนูด้านล่างๆเดี๋ยวผมไปหาก่อนด้านล่างๆเนี่ย
0 นาที การแสดงภาพซ้อนภาพอนุญาต Store ส่วนหัวการแสดงภาพซ้อนภาพ Store ส่วนหัว
ไปจนเจอส่วนหัวที่ชื่อว่า Store คุณจะใช้ในส่วนของ การเปลี่ยนการนำทางเป็นเริ่มต้นก็ได้นะครับแล้วก็ หรือในส่วนของแบบ heading เนี่ย มาที่ ตัวนี้
การ Store ส่วนหัว
Store 1นิ้วปัดขวามาจนเจอ Store แล้วปัดขวาอีก
รายละเอียดแอปติดตั้งแอปจาก Google Play Store
รายละเอียดแอปเนี้ยติดตั้งจาก Play Store ครับผมคือเขาก็บอกอีกว่าถ้าคุณติดตั้งแอปจากภายนอกเนี่ยก็คงจะเตือนเหมือนกันว่าตัวนี้ติดตั้งจากภายนอกนะครับเราก็เพียงแค่1นิ้วแตะ2ครั้งตรงนี้เข้าไปครับ
รายละเอียดสำหรับแอป Line ส่งข้อความวันเปอร์ซันโท Play Store ตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่มไม่อยู่ในรายการ
เราจะ ก็กลับมาที่ Play Store นั่นเองครับแต่เขาจะเข้ามาที่หน้าแอปนั้นให้เลยยกตัวอย่างอันนี้ก็คือมาหน้าแอป Line ให้เลยนะครับเราก็ปัดขวามา
มีโฆษณาการซื้อในแอป
อ้าวมีโฆษณาด้วย
รูปภาพของไอคอนแอปหรือเกมสำหรับ
อ้าวอันนี้เลยละผมต้องปัดซ้ายปัดซ้ายสิ
Line ส่งข้อความวันเปอร์ มีโฆษณาการซื้อในแอป
บางอันต้องปัดขวาบางอันต้องปัดซ้ายนะ
ตัวเลือกเพิ่มเติมค้นหา Google Play
เนี่ย เราปัดซ้ายหรือปัดขวามาเจอจนเจอค้นหา Google Play ปัดขวามาอีกที
ตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่ม
จะเจอตัวเลือกเพิ่มเติมแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้ง
หน้าต่างป๊อปอัพแชร์อยู่ในรายการ
นี่มีแชร์เลยก็ปัดซ้าย
แจ้งว่าไม่เหมาะสม
ปัดขวา
แชร์
อย่าไปแจ้งว่ามันเหมาะสมนะ LINE เขาดีอยู่แล้วเนอะ Facebook ก็ดี Messenger ก็ดีเจอแชร์แล้ว1นิ้วแตะ2ครั้ง
แชร์ https://
เนี่ยแชร์ลิงก์นี้ได้เลย
คัดลอกปุ่ม
หรือจะคัดลอกเอาไปหรือจะส่งไปที่ Messenger ส่งไปที่ LINE ปัดไปหา Messenger ปัดไปหา LINE แล้วก็ส่งตามที่ต้องการกันเลยนะครับก็เป็นอีกทิปเทคนิคนึงแต่ว่าถ้าท่านใดทำได้ทำไม่ได้ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยผมทดสอบบนเบสบนระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน12 นะครับกับ TalkBack 12.1 ใช้ร่วมกับเสียงของ Vocalizer นะครับอาจจะมีความเหมือนและแตกต่างกันบ้างยังไงก็ต้องขออภัยด้วย ใส่แมสเสียงอาจจะมี โอ้หายใจรุนแรงนิดนึงเพราะว่าใช้พลังเสียงด้วยและหายใจแรงนิดนึงต้องขออภัยด้วยอย่างไรก็ตามครับขอขอบคุณที่ติดตามนะครับฝากไว้ด้วยกับความรู้ต่างๆจากบริการหมอคอม1414 plus นะครับ ผมออกมาก่อนนะครับ
หน้าแรกไม่อยู่ในตาราง
ช่องทางในการติดตามก็ที่สายด่วน1414เมนูหลักกด9และกด1นะครับ ส่วนกด9และกด2กด9กด1คุยกับผมจันทร์ถึงศุกร์ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงเนาะ แล้วก็แอปพลิเคชัน Tap to Read โหลดได้ทั้งระบบปฏิบัติการ Android และ iOS นะครับรวมถึง YouTube ช่อง1414 plus และหมอคอม1414รวมถึง Facebook Fanpage นะครับ1414 plus ติดตามความรู้จากบริการหมอคอม1414 plus ได้ทุกๆช่องทางครับ วันนี้ลองนำไปใช้งานกันดูนะครับก็ง่ายๆอีกรอบนึง
Facebook
อยากจะแชร์แอป Facebook เป็นลิงก์ให้เพื่อนใน Messenger ก็1นิ้วแตะ2ครั้งครั้งที่2ครั้งไว้ปุ๊บ
มิเทาง
แล้วก็ปัดไปหา
ข้อมูลแอป
ข้อมูลแอปเข้าไปปุ๊บ
หน้าจอหลัก1จาก 3ข้อ
แล้วก็ปุ๊บไปที่ด้านล่างปัดขวาไปเรื่อยๆจนเจอ
รายละเอียดแอปติดตั้งแอปจาก Google Play Store
รายละเอียดแอปติดตั้งแอปจาก Play Store เคาะเข้าไปครับ
Play Store รายละเอียดสำหรับแอป Facebook
แล้วก็ปัดขวามาที่
มีโฆษณาการซูมในอ่าวไทย
ปัดซ้ายปัดซ้ายปัดซ้าย
ตัวเลือกเพิ่มเติมค้นหาตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่ม
ตัวเลือกเพิ่มเติมครับ1นิ้วแตะ2ครั้ง
หน้าต่างป๊อปอัพแชร์อยู่ในรายการ
แชร์ครับผมแล้วก็1นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บ
แชร์
นี่ได้แล้วแล้วก็ปัดไปเลือกเลยครับจะเป็น Line จะเป็น Messenger หรือจะเป็นอะไร
https://play.google.com/store/app/api คัดลอกปุ่ม
นี่คัดลอกไปก็ได้
คัดลอกแล้ว Play Store ตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่มไม่อยู่ในตาราง
ปัดขวามาที่คัดลอกก็คัดลอกแล้วคราวนี้อยากจะไปวางใน ไหนก็ตามนะครับใน
Pixel Launcher หน้าแรก
LINE ก็เข้าไปเลยแล้วก็วางได้เลยนะครับก็ขอขอบคุณที่ถามมาแล้วผมได้ไปหานะครับกับเพื่อนท่านนี้ครับขอบคุณครับลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว